อาหารทะเลอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโปรตีน กรดไขมันโอเมก้า 3 และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย แต่การบริโภคอาหารทะเลมากเกินไป หรือไม่ถูกสุขลักษณะ ก็อาจจะทำให้เกิดโทษต่อร่างกายได้ อาหารทะเลนั้นมีสารอาหารที่อาจจะไม่มีจากอาหารอื่น โดยสัตว์ทะเลแต่ละชนิดก็จะมีสารอาหารที่แตกต่างโดดเด่นกันออกไป เช่น ปลาทะเล เช่น ปลาทู ปลาอินทรี ปลากระพง ปลาแซลมอน ปลาทูน่า เป็นอาหารทะเลที่มีสารอาหารคุณภาพดีหลายชนิด โดยเฉพาะโปรตีนและกรดไขมันที่มีประโยชน์ แต่ที่โดดเด่นที่สุดคือเป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 เนื่องจากพบได้น้อยในสัตว์ปกติ โอเมก้า 3 ยังแบ่งออกได้เป็นกรดไขมัน DHA และ EPA คนไทยเชื่อกันว่าการรับประทานปลาอาจช่วยให้ฉลาดขึ้น ซึ่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชี้ว่าการรับประทานปลาทะเลอาจจะเพิ่มประสิทธิภาพของสมอง มีส่วนในการพัฒนาสมองของทารกในครรภ์ ป้องกันโรคสมองเสื่อม นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ลดระดับไขมันชนิดที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วย กุ้งปูและหอยซึ่งเป็นสัตว์มีเปลือก ซึ่งอาหารทะเลชนิดนี้จะมีปริมาณโปรตีนสูงและไขมันต่ำ โดยเฉพาะปูและกุ้ง เป็นอาหารทะเลที่มีแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุด และมีคุณภาพเมื่อรับประทานอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งรวมของแร่ธาตุที่สำคัญ เช่นไอโอดีน ที่จำเป็นต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์และสมอง วิตามิน B12 ที่ช่วยป้องกันโรคหัวใจ สังกะสีช่วยให้ระบบภูมิต้านทานทำงานได้ปกติ นอกจากนี้สัตว์ทะเลที่มีเปลือกบางชนิดยังมีสารแอสตาแซนทีน หรือสารสีส้มที่มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และสารชนิดนี้ช่วยยับยั้งและชะลอการเสื่อมของเซลล์ที่มีสาเหตุจากสารต้านอนุมูลอิสระเป็นสาเหตุของโรคบางชนิด หมึกเป็นอาหารทะเลอีกชนิดที่คนชื่นชอบ แต่การที่มีความเชื่อว่าปลาหมึกมีคอเลสเตอรอลในปริมาณที่สูง ส่งผลให้ไขมันในเลือดสูงด้วย หากรับประทานมากเกินไป แต่ปลาหมึกก็ยังมีกรดไขมันดีอย่างโอเมก้า 3 ที่อาจช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลงได้ การบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม ปรุงด้วยวิธีที่เหมาะสม เช่น การย่าง การต้ม หรือการนึ่งแทนการทอด ก็อาจจะช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอล และรักษาระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้ นอกจากนี้หมึกยังเป็นแหล่งรวมของโปรตีน ไม่ต่างจากสัตว์ทะเลชนิดอื่นๆ โดยโปรตีนจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย และช่วยเสริมกระบวนการเจริญเติบโตด้วย อย่างไรก็ตามยังมีความเสี่ยงจากการรับประทานอาหารทะเล เนื่องจากสารอาหารในอาหารทะเลจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่การบริโภคในปริมาณที่ไม่เหมาะสม หรืออาจจะมีวัตถุดิบที่ปนเปื้อนมากับอาหารทะเล อาจส่งผลให้เกิดการเจ็บป่วยได้ เช่น อาหารเป็นพิษ อาจทำให้เกิดอาการท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน สาเหตุมักมาจากการรับประทานอาหารทะเลที่มีการปนเปื้อนของเชื้อโรค จากการเสื่อมของคุณภาพอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูร้อน ที่อาหารมักเน่าเสียได้เร็วกว่าปกติ จึงทำให้ความเสี่ยงของกลุ่มอาการเหล่านี้มีมากขึ้น ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆของการเลือกทานอาหารทะเล และการปรุงอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่ดีและมีประโยชน์กับร่างกายค่ะ